สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังทางช่อง RMUTP Live ครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นเรื่องราวของเทพผู้ทำลายล้างนะครับอีกหนึ่งพระองค์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ นี่คือพระแม่กาลีครับ คุณผู้ฟังครับพระแม่กาลีนั้นเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีนะครับซึ่งเป็นรูปเคารพที่มีความน่ากลัวนะครับ หากแต่ว่าในบันทึกทางศาสนาครับพระแม่กาลีคือผู้ทำลายล้างพลังชั่วร้าย ในความเชื่อในพลังอำนาจที่มองไม่เห็นแต่สามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้นะครับก็เป็นความเชื่อพื้นฐานของมนุษย์เราตั้งแต่ในอดีตแล้ว มันเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์มีความกลัว เริ่มต้นด้วยความเชื่อในพลังอำนาจหลังความตาย ต่อมาก็เป็นเรื่องของความเชื่อในเรื่องเทพเจ้า และกลายมาเป็นความเชื่อทางศาสนานะครับ เช่นเดียวกับในบ้านเราครับตั้งแต่ก่อนพุทธกาลนั้น ในอดีตก็เคยมีการนับถือผี ต่อมาก็เป็นการนับถือพราหมณ์ และถึงค่อยมาเปลี่ยนเป็นนับถือพุทธแบบปัจจุบันนี้นะครับ รวมถึงศาสนาอื่นๆที่เดินทางเข้ามาตามคนที่เข้ามาตั้งรกรากนั่นเอง ทั้งนี้ครับความเชื่อในปัจจุบันก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับตามความเปราะบางของสังคมที่ไร้ที่พึ่งพิงรวมไปถึงเศรษฐกิจที่อ่อนแอก็ทำให้คนนั้นต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็ส่งผลให้มีรูปเคารพที่มีเรื่องเล่าแบบแต่งเติมขึ้นมามากมาย และเป็นรูปเคารพที่มีความน่ากลัวเพื่อเป็นการสร้างให้คนยำเกรงนั่นเอง ทั้งนี้ครับรูปเคารพของเทพเทวีที่มีความน่ากลัวนั้นมีอยู่แล้วก็เป็นรูปเคารพที่ยึดเหนี่ยวอยู่กับศาสนาด้วย และได้รับความศรัทธาเป็นสากลนะครับ ดังนั้นหากคุณคิดจะยกมือเพื่ออธิษฐานขอพรรูปเคารพเพื่อให้เกิดเป็นบารมีแล้วควรจะเลือกรูปเคารพที่มีที่มาที่ไปและมีความเชื่อที่ถูกต้องครับ ดังเช่นเรื่องราวของพระแม่กาลีซึ่งท่านเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวี เป็นรูปเคารพที่มีความน่ากลัว แต่ในบันทึกทางศาสนาครับพระแม่กาลีนั้นคือผู้ทำลายล้างพลังอันชั่วร้าย พระองค์ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทวีที่มีพลังอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับคอยปราบปรามสิ่งที่ไม่ดีปกป้องคุ้มครองความดี และเป็นเลิศด้านความกล้าหาญและเด็ดขาด เทวีในศาสนาฮินดูซึ่งเป็นผู้นำมหาวิทยา โดยปางน้ำเดิงของพระแม่กาลีคือผู้ทำลายล้างพลังชั่วร้ายและถือกันว่าพระนางนั้นเป็นเทพที่มีพลังอำนาจมากนะครับ โดยตามธรรมเนียมของตันตระลัทธิไสยวะ ความเชื่อพื้นฐานคือพระนางนั้นเป็นผู้ที่ทำลายล้างความชั่วร้าย และจะปกป้องผู้บริสุทธิ์ โดยในยุคถัดมาครับมีการเคารพบูชาพระแม่กาลีในสถานะต่างๆ ทั้งในฐานะเทวีสูงสุด พระมารดาแห่งเอกภพ อาทิศักติ เนียมสักตะและตันตระบางธรรมเนียมก็บูชาพระนางเป็นความจริงสูงสุดด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังถือว่าพระนางนั้นเป็นเทวีผู้พิทักษ์บุคคลที่เข้าสู่การหลุดพ้นแล้วนะครับ โดยรูปเคารพทั่วไปของพระแม่กาลีนั้น มักแสดงกำลังยืนหรือร่ายรำอยู่บนร่างกายของพระศิวะ ซึ่งเป็นคู่ครองของพระนาง ซึ่งนอนอย่างสงบอยู่เบื้องใต้ครับ มีการบูชาพระนางในบรรดาศาสนิกชนของศาสนาฮินดู ทั้งในอินเดีย เนปาล และหลายแห่งทั่วโลกครับ ในตำนานนั้นกล่าวว่าอดีตนั้นมียักษ์หรืออสูรร้ายตนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ามาทูหรือทารุณครับ ยักษ์และอสูรร้ายตัวนี้ยากที่จะเอาชนะได้ แต่พระแม่อุมาเทวีนั้นมีจิตใจกล้าหาญอาสาที่จะปราบอสูรตนนั้น พระนางจึงไปบำเพ็ญตบะและขอพรจากพระศิวะ ให้พระนางมีพลังอิทธิฤทธิ์เพื่อให้สามารถเอาชนะอสูรตนนี้ได้ พระนางอุมาเทวีจึงอวตารเป็นพระแม่กาลี โดยลักษณะของพระแม่กาลีนั้น มีผิวพรรณที่ดำ พระพักตร์นั้นดุดัน มีสิบพระกรที่ถืออาวุธสังหาร แลบลิ้นยาวถึงทรวงอก มีเลือดไหลออกจากปาก แต่ว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามนี้ครับ แท้จริงแล้ว พระแม่กาลีนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาอารี มอบความรักและความกรุณาให้กับมวลชนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ พระนางคอยปกป้องรักษาเหล่าสรรพสิ่งที่ประพฤติดีและทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายให้หมดสิ้น จนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระแม่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล พระแม่กาลีครับสามารถเปรียบได้กับเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือ ซึ่งเป็นปางที่ปราบมารและสิ่งชั่วร้ายต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับตามความเชื่อของชาวอินดูนั้นการบูชาพระแม่กาลีนั้นจะเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่งฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคของชีวิต และสามารถต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายทำลายอำนาจที่ไม่ดีทั้งหลาย รวมทั้งพระแม่กาลีจะประทานความกล้าหาญความเข้มแข็งและอำนาจให้ด้วยครับ อีกทั้งพระนางยังคุ้มครองผู้บูชาจากพยันตรายและอุบัติเหตุ ขจัดศัตรูในชีวิต ปราบมารในใจเรา โดยมารในที่นี้หมายถึงลักษณะนิสัยที่ไม่ดีของเราที่เรานั้นอยากจะปรับเปลี่ยน และสำหรับใครครับที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้น เช่นทำดีกับใครเขาไม่ดีตอบ พระแม่กาลีจะช่วยให้คนที่ทำดีได้รับสิ่งดีๆ รวมทั้งหากใครกำลังเดือดร้อน มีภาระที่ต้องดูแลครอบครัว พระแม่ก็จะช่วยคลายปัญหาให้ครับ นอกจากนี้หากใครที่กำลังประสบเคราะห์กรรม อาถรรพ์ชั่วร้าย และสิ่งอวมงคลต่างๆ พระนางจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีเหล่านั้นให้หายไป และจะบันดาลความสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับผู้ที่บูชาครับ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาโรคภัยและความเจ็บป่วยต่างๆ รวมถึงส่งเสริมด้านโชคลาภโภคทรัพย์ เกื้อหนุนด้านยศถาบรรดาศักดิ์ด้วย ด้วยความที่พระแม่นั้นมีพลังอำนาจมหาศาล จึงเป็นที่นิยมบูชา เนื่องจากหากผู้ที่บูชานั้นมีจิตใจศรัทธาอันแรงกล้า และประพฤติดีทั้งกายวาจาและใจ พระนางจะประทานพรให้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะขอพรมากเท่าไหร่ ก็จะสำเร็จดั่งใจหวังทุกประการครับ นี่เป็นเรื่องราวของพระแม่กาลีนะครับ ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องยำเกรงหวาดกลัว แต่แท้จริงแล้วพระนางนั้นมีเมตตาอารีดังมหาสมุทรทีเดียวนะครับ เชื่อว่าคนที่ทำดีคิดดีทั้งกายวาจาและใจนั้นก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนนะครับ เอาละครับ อี พี หน้าครับเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเราจะนำเรื่องราวของอะไรมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีกก็ติดตามกันได้นะครับผ่าน RMUTP Live ก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยนะครับที่ผมได้นำข้อมูลมาเล่าสู่ทุกท่านฟังในวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าเรื่องราวอะไรติดตามกันได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ